คลิปนี้ผมเจอคนโหดนะครับ ISO เล่นไป 14 รอบยิงไป 30 kill บอกเลยว่าโคตรตึง พูดตรงๆก็คือผมสงสัยเนี่ยว่าเขาใช้โปรหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่สเมิร์ฟลงมาเล่นกับ Ascendant เดี๋ยวเรามาแกะลายการเล่นของเขานะครับ ว่าคนเก่งเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะ ฝากกดไลค์และไปดูกันเลยครับ B sound B link
Careful.
B main
Bomb grenade out. Ah!
The
That's done.
Teammate.
One enemy remaining.
Wait, really?
Spike down B.
Who could have predicted this? All right.
นิสัยของ ISO ง่ายๆเลยนะ ผมสังเกตว่าเขาจะวัดที่ main ก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอเนี่ยก็จะไหลมาที่ A short นะครับ แล้วพอตัด mid ได้เนี่ยก็จะรีบไหลมาช่วยเพื่อนที่ B ในทันทีเลยนะครับ แบบไม่ย่องรอเลย รอบต่อมาผมตายเร็วนะครับ ก็เลยได้จับภาพ ISO ได้จับผิดเขาเต็มๆนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ดูเขาแบบว่าปกตินะผู้เล่นทั่วไปนะ แต่พอเห็นเขาเก่งแล้วมาดูย้อนหลังเนี่ยก็เลยมีบางช็อตเนี่ยรู้สึกแปลกๆนะครับ แล้วก็เป็นคำถามนะว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะ
Spike planted. One enemy remaining.
Care mark.
Last player standing.
80.
โอเค ช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมลองคิดตามดูนะครับ จังหวะที่ ISO ulti เอาโซว่ามายิงเนี่ย และ KO เนี่ยกำลังเดินเข้าซ้ายอยู่นะครับ ซึ่งไม่มีข้อมูลเลยนะว่าไซเฟอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับสองคนนี้น่าจะไม่รู้แหละว่าไซเฟอร์อยู่ไหนนะ KO เนี่ยก็ค่อยๆเช็คไปทีละมุมนะครับ แต่ว่า ISO ที่ออกมาจาก ulti เนี่ยกลับเล็งไปทางซ้ายค้างไว้นะ แล้วก็ส่ง skill ลดเกราะไปอย่างแม่นยำนะครับนะ แล้วก็เดินไปเจอไซเฟอร์นะครับแต่อาจจะยิงไม่ตายนะ แล้วก็เป็น KO นะที่จัดการไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีความแบบว่าน่าสงสัยนะฮะ แต่ผมก็ไม่ confirm หรอกว่าเขาโปรนะช็อตเนี้ยนะ อาจจะเป็นแบบว่าการเล่นที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็อาจจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เกมต่อมา ISO วัดที่ mid นะครับ ช็อตนี้ผมว่าปกตินะ เพราะว่ามีปืนกับคนที่ไม่ค่อยมีปืนเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเกราะอีกต่างหากนะสำหรับ agent ตัว นี้
One B link. B main.
Turret destroyed.
One enemy remaining.
Reloading.
อันนี้ก็เป็นช็อตที่ ISO ยืนเป็นบอสที่ A นะครับ แต่บอกเลยว่าเขาเนี่ยก็ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการใช้โปรอีกนะ
Help.
เหมือนแบบว่าไม่รู้นะครับว่าไซเฟอร์อยู่ไหนนะรอบนี้นะ ไม่คิดว่าทางซ้ายมีคนนะครับ จะมี จังหวะที่เขาไม่ได้เช็คด้านซ้ายใกล้นะครับ
Cash shot.
มัวแต่มองขวานะ ทำให้โดนไซเฟอร์ยิงตายนะครับผม พอ A ยากเนี่ยคู่แข่งก็เริ่มมารัด B กันบ้างครับ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Goodbye. Got three.
One enemy remaining. Spike down B.
Anticipated.
แล้วมาดูช็อตเก็บ 4 กันครับ ช็อตนี้เนี่ย ISO โชว์โหดเลยฮะ แล้วก็sense การเล่นเนี่ยระดับเซียนเลย
Last player standing.
Focus.
Spike planted.
Stop fire.
One enemy remaining.
Got three. No distractions.
โอ้ What the
Holy fuck.
Well fought.
บอกเลยว่าตึงจัดช็อตนี้เนี่ยอึ้งกันทั้งทีมครับ แต่เอาจริงเนี่ยทุกคนมันก็ไม่ได้สุ่มเสี่ยงว่าจะใช้ hack นะ เพราะว่าตัวสุดท้ายที่เป็นไซเฟอร์เนี่ยส่วนใหญ่นะจะเล่นเป็นตัว B main อยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็น sense เกมที่ลองเดา ulti ดูนะ เพราะว่าไซเฟอร์เนี่ยไม่ยอม peek มายิง ISO สักทีนะครับ ISO เลยลอง ulti ไปตรงนั้นดู ก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปได้นะทุกคน
Recalling my bot. No peeking.
Spike down A.
ก็จบไปที่ 9-3 นะครับ ครึ่งแรก ISO ยิงไป 25 ตัวนะครับ ก็คือแบบแค่นี้ก็เวอร์มากๆแล้วนะครับ ยิงอยู่คนเดียวนะ
Stand aside.
72 on Sova.
One enemy remaining.
Market.
Gun here. Over there.
Here.
Yo.
Sheriff on my body.
What now?
Nice shot.
Drop in a smoke.
Show me a target.
Good shot.
Turret out.
Breaking them.
One mid link.
Turret destroyed.
ใส่ใส่ใส่โซวาใส่
Over there.
One enemy remaining.
I guess that's it.
ผมเนี่ยเดินไปหายิงยังยิงไม่ทันเลยนะครับ ISO ยิงหมดเลย
Enemy spotted B. My ult is ready. No distraction.
Dropping smoke. Reloading. Placing sentry.
Stop the fire.
Placing swarm grenade.
One enemy remaining.
I know exactly
One more.
Last guy.
Spike down B. Last player standing.
GG.
Attackers win.
คือตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่าปกติทั่วไปเหมือนทุกคนนะ แต่ว่าพอผมมาส่องstat ย้อนหลังเขาเนี่ยคือแบบ คือมันก็ดูแบบช่างจับผิดนะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะ ผมแบบอาจจะเจอ hack เยอะจนหลอนนะครับ ซึ่งคนเนี้ยอาจจะไม่ชัดเท่าคนที่ผมดองไว้อยู่นะ <laughs> มันมีคนที่ชัดกว่านี้ แล้วก็โดนแบนแล้วก็แจ้งเตือนผมมาแล้วนะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลงต่อจากนี้เรื่อยๆนะครับ มีแบบประมาณ 2-3 คนเลย เฮ้ย ซึ่งผมโดนจนแบบปวดหัวนะครับ ผมเลยชอบสังเกตคนแบบเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบมาดู stat เขานะครับ ต้องขอโทษด้วยที่เป็นคนแบบนี้นะ คือแบบอาจจะแบบโรคจิตไปแล้วอ่ะนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยแล้วกันที่เป็นแบบนี้นะฮะ คือพอเราเห็นเขาเล่นเก่งเราก็อยากมาดู stat ย้อนหลังเขาว่าแบบเขาเป็นใครวะทำไมเขาเก่งขนาดนี้นะ อ่ะ มาดูสกอร์เขานะครับ 28 แพ้ 5 นะครับ แอคนี้ไปเล่นไป 28 เกมแพ้ 5 นะ Headshot 32% ซึ่งเป็น Headshot ปกติพื้นฐานทั่วไปของคนเล่นเก่งหรือว่า rank Radiant เลย ซึ่งผมมองว่าปกติ แต่ว่านะครับสิ่งที่ผิดปกติคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือก่อนหน้านี้เขาไม่โหดขนาดนี้ไงเขาเพิ่งมาโหดวันที่เล่นกับผมนะ วันที่เล่นกับผมคือ ISO เกมนี้นะครับ พฤศจิกายนวันที่ 3 นะครับ เขาเพิ่งมาเล่นโหดใช่ไหมทุกคน ผมจะย้อนไปสักวันที่ 29 ตุลานะครับ เพิ่งผ่านมาอาทิตย์หนึ่งอะเขาเนี่ยเริ่มโหดเกมนี้เกมแรกครับ คือก่อนหน้านี้แบบ headshot ปกติมากเลยดูทุกคน ย้อนหลังไปอีก headshot แบบปกติมากใช่ไหม ปกติมาก คือแน่นอนแหละ ถ้า stat แบบนี้คือไม่ใช่เจ้าของ ID หรือไม่ก็คนเล่นคนละคนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ bad day แน่นอนนะ เพราะว่ามันแบบอันนี้คือปกตินะครับ <laughs> อาจจะเป็นคนละคนเล่นหรือว่ายืม ID สเมิร์ฟ อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจได้ ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็มีความเป็นไปได้เนาะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะ ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ซึ่ง stat มันไม่ปกติแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ผมย้อนหลังไปแบบเดือน 2 เดือนเลยนะ เดือน 2 เดือนนะครับ ก็แบบ stat คนละแบบกันเลย คือปกติเนี่ยผมจะใช้วิธีจับ hack ว่าการยิงแปลกๆ หรือว่า headshot เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันดูแบบปกติมากเลยทุกคนดูยากมากจริงๆนะ เขาสามารถแบบยิง Ascendant Immortal แบบสบายๆเลยแบบ Average Combat Score 454 อะไรเงี้ย300 300 แบบโอ้โห เฉลี่ย 379 ในวันหนึ่งนะครับ คือแบบยิง Immortal แบบสบายมากนะครับ อันนี้คือแบบเก่งเวอร์จริงๆนะ อาจจะเป็น Radiant หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่บางเกม อันนี้เกมที่เล่นกับผมนะ Average Combat Score เนี่ย 547 ก็คือแบบยิงบ้าคลั่งมากนั่นเองนะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ไง คือมันแบบคนละคนเลยนะ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่า hack หรือ สเมิร์ฟ นะครับ ผมแบบมัน 50-50 นะ ก็เดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ ว่ามีอัปเดตยังไง เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ที่รายละเอียดด้านล่างนะครับ ว่าเขาโดนแบนหรือยังอะไรอย่างงี้นะ มาให้ดูอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่แบบรู้สึกว่ามองยากนะเพราะว่าก็ปกติเนาะในเกมก็ดูปกตินะครับ แต่ว่าแค่แบบดูสกอร์ย้อนหลังแล้วมันเหมือนคนละคนแล้วก็ดูเวอร์แปลกๆนะครับ ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายครับ